สำหรับประเทศไทยก็มีความพยายามที่จะช่วยเหลือคนไทย 162 คนที่ติดอยู่ที่เมืองเล้าก่ายนะคะ และเป็นครั้งแรกที่เจ้าหน้าที่ไทยเดินทางไปที่ย่างกุ้งเพื่อประสานความช่วยเหลือ การ call center แล้วได้รับการช่วยเหลือออกมาโดยกลุ่มทุนจีน รอที่จะกลับเมืองไทย แต่ปรากฏว่าต้องติดอยู่ในสถานการณ์การสู้รบ ระหว่างกองทัพเมียนมาและกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ การประชุมร่วมครั้งนี้นำโดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กรมสอบสวนคดีพิเศษ สถานเอกอัครราชทูตณย่างกุ้ง เพื่อช่วยเหลือคนไทย 162 คนในเมืองเล้าก่าย เขตปกครองตนเองโกก้างที่ถูกช่วยจากขบวนการ call center และการค้ามนุษย์โดยกลุ่มทุนจีน แต่ระหว่างรอกลับไทยมีเหตุสู้รบในพื้นที่ระหว่างกองทัพเมียนมาและกองกำลังติดอาวุธกลุ่มชาติพันธุ์ทำให้ติดค้างทั้งหมด
วันนี้ แนวทางที่เราจะช่วยเหลือนะครับนะวันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเราจะเคลื่อนย้ายไปไหนยังไงนะฮะแต่ส่วนนี้ต้องขอปกปิดเป็นความลับนะฮะเพราะว่าอันนี้ต้องเห็นใจในส่วนของเจ้าที่ผู้ปฏิบัตินะครับนะเพราะว่าการเคลื่อนย้ายเนี่ยในเส้นทางมีการสู้รบจากการหารือกันในวันนี้นะครับนะเดี๋ยวในส่วนของการช่วยเหลือการเดินทางต่างๆนะครับ ซึ่งส่วนนี้จะกระชับเวลาให้เร็ว
จากการหารือเบื้องต้นระบุว่าสถานการณ์ในพื้นที่ยังมีความเสี่ยง อาจจะต้องเคลื่อนย้ายอพยพคนไทยไปชายแดนจีน ผ่านเมืองคุนหมิง จากนั้นจึงนำเครื่องบินไปรับ โดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่า จะช่วยเหลือภายใน 2 สัปดาห์นี้ค่ะ